สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้มาแล้วแล้ว สวัสดี พี่พระเอก พระเอก พี่ป่นปลานิลครับ ป่นปลานิล ส้มผัก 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 ทอดเนื้อครับ ทอดเนื้อแดดเดียว มื้อนี้จะมากินข้าวแล้ว กินข้าวนำกันเด้อ ทางบุญ มากินข้าวนำกันครับ พี่ ข้าวเหนียวครับ มื้อนี้อยากกินป่นปลานิลไหม ก็เลยเฮ็ดป่นปลานิล ป่นปลานิลสูตรเจ้าของดอก สูตรเจ้าของ แต่ว่าประยุกต์จากสมัยเก่ามาเฮ็ดเป็นตอนครับ ป่นปลานิลพี่ โอโลเอเล่นะ ตักให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่ดิ บ่ได้ฉีกกันหยังนะครับ บักพริกไทยคนไปนำเลย สดก็ได้ครับ คุยก็ได้ บายก็ได้ คันบ่ย้านเปื้อนมือ นี่ เห็นไหมครับ เฮ้ย ครับ เดี๋ยวมาลองรีวิวเบิ่งดู โอ้ คือจะกิน นี่ ลูกเอาคำเขากันเลย กินเลยลูก กินเลย กินเลยครับ เอาน้อง พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันครับ มา ไปมัก นี่ เอาดู จัดจานบ่ในอย่างนี้วะ พี่ พี่ ส้มผักครับ ส้มผักกาด บรรยากาศข้างบ้านครับ เด็กน้อยก็โจกเจ๊กโจกเจ๊กอยู่นี่แหละนี่ มากินข้าวลูก ลูกเก็บ กินลูก สนใจกินข้าวนะลูกนะ กิน กินข้าวใหญ่ๆ บาดนะ นี่คือความ บ่อยากผัก บ่อยากผัก อันนี้เขาเอิ้นคุยครับ อันนี้เขาเอิ้นคุยครับ เยอะๆ ตัวนี้ อันนี้เขาเอิ้นจ้ำมาเนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆครับจ้ำ อันนี้เขาเอิ้นจ้ำครับนี่จ้ำนี่จ้ำจังซี่จ้ำติดตำใดกับซ้ำนั่นคือจ้ำ จังซี่เนี่ยปั้นแบงๆสิเราใส่นี่เขาเอิ้นใบ เขาเอิ้นใบจังซี่ ไว้ถ้าใส่น้ำพวกผลไม้กับเขาบ่ควร มันเบิดเร็ว มาซีมตอนเนื้อนะครับ ทอดเนื้อตากไว้ แช่ตู้เย็นไว้ แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย อันนี้เขาเอิ้นสดบ่เนี่ยนี่การเฮ็ด อันนี้เขาเอิ้นสด อยากกินป่นเป็นบ่ลูก จ้ามึงรู้เผ็ดบ่ แซ่บที่นี่บ่เผ็ดบ่เฮ็ดบ่แซ่บบ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่แซ่บ แต่คุณนะลูกเนาะ จับเบิ่ง เห็นไหม แซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่ครับยุ่น แซ่บบ่น่ะกินเป็นบ่ป่น อาหารอีสานลูก ซื้อหลายก็บ่ได้คุยกันบ่ได้เฮ็ดมันเป็นกิจกรรมครอบครัวเด้นี่ พ่อได้ปลุกลูกมาใส่ซื้อผงชูรสครับพี่น้องเมื่อมื้อเช้า เห็นตื่นสวยหลาย สิลาพี่ลาน้องไปเด้อมื้อนี้เด้อ ฝากติดตามนะครับช่อง
อีสานพอกะเทินครับ
นี่ลูกเราจำซื้อช่องบ่ได้พี่น้อง
<laughs>
ซื้อช่องหยัง
อีสานพอกะเทินจ้ะ
โอ้ยบ่แห้งๆเลยบ่ได้ยิน
อีสานพอกะเทินจ้า
โอ้ยแววตามึงดูดันบ่พี่น้อง ลาไปก่อนเลยฝากกดติดตาม ฝากแชร์ฝากไลค์ กระทืบไปเลย กระทืบดีๆเด้อกระทืบไลค์มันสิออกไปออกมาออกไปออกมาดิพี่น้อง ฝากไว้นำครับคลิปนี้มีความอบอุ่นในครอบครัวกินข้าวได้เว้าจา กับลูกนี่คือแซ่บที่สุดแล้ว บ่ต้องสรรหาเมนูอื่นเมนูน้อยๆเล็กๆแซ่บคือเก่ากินกับครอบครัว ลาอีหลีได้ปะเนี่ยลาก่อนคุย ไม่สิบายลาก่อนคุยครับวันนี้ตอนนี้ตนผู้ถือกล้องอยู่น้ำลายน้ำเอือกเลือดไปแล้วเด้อวันนี้พี่น้องสวัสดีครับ